DEWALT DCH172 สว่านโรตารี่ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ตัวเปล่าหนักเพียงแค่ 1,814.8 กรัม ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ 20 โวลต์ Flex โวลต์ ได้หมดเลย ชั่งรวมกับแบตเตอรี่ Power Stack 1.7 mAh แล้วหนักแค่ 2,136.6 กรัม เท่านั้นเอง ใช้กับดอกสว่าน SDS Plus แบบนี้ เจาะได้สูงสุดถึง 16 มิลลิเมตรเลย ดอก SDS Plus มันก็จะหน้าตาแบบนี้ มีร่องอยู่ตรงท้ายมันเอาไว้ล็อกกับหัวสว่าน เวลาใส่ดอกสว่านก็ดึงปลอกตัวนี้ลงมา แล้วก็เอาดอกสว่าน SDS Plus เนี่ยมา มันจะมีร่องของมันอยู่เนาะ ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็หมุนหาล็อก พอตรงแล้วก็กดเข้าไปเลย แบบเนี้ยคลิกไว้อยู่ละ เวลาจะถอดก็ดึงปลอกนี้ลง ถอดออกได้เลย แค่นี้เอง สว่านโรตารี่ของ DEWALT เนี่ยมันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นในเรื่องของการเลือกทิศทางการหมุนเนาะ เช่นถ้าเราจะเจาะเข้า เราจะต้องดันตัวเลื่อนตัวเนี้ยไปอีกทางนึง เพื่อให้เห็นด้านนี้ลูกศรชี้ว่าเจาะเข้าเนาะ ถ้าเราจะถอยออกเราก็ดันมาด้านนี้ เพื่อให้เห็นลูกศรว่าถอยออก มาลองเจาะกันใช้แบตเตอรี่ Power Stack 1.7 mAh ดอกสว่านขนาด 10 มิลลิเมตรป้ายไหมเจาะอย่างเร็วเลย รอยเจาะกลมดิกสวยงาม แทบจะไม่กระเทาะเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม AML Box ทาง YouTube และ Facebook ด้วยเด้อ